สวัสดีครับทุกคน วันนี้เล่นเก้าคืนกัน ผมไม่ชอบเลยว่ะ ผมจะอัดคลิปอยู่ดีผมแคปหน้าจอปุ๊บ มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ดีก็ดับ โง่จริงเลยโทรศัพท์ โอ้ ไม่ใช่
เอา เอา
อยู่ไหน
อยู่ดีก็เข้ามาเฉยเลย
พี่อาไม่ไหนอีก
ไม่ใช่เพื่อนก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเพื่อนเข้าตามไป มา
หาคนด้วย
เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหน
อยู่ไหนพี่อันอยู่ไหนมาอยู่นี่
มันกระโดดอยู่นี่
อยู่ไหนวะ แล้วไม่เข้าตรงนู้นเล่า
เฮ้ยพี่เอ เข้ามาดิอีพี่บ้า เอาว่ามีผู้เล่นสามร้อยกว่าคืนที่เชี่ยวชาญคลาสเอเลี่ยนสีโหด
คาร์ดไม่ดีเลย
พอเลย ฮะ
คาร์ดไม่ดีเลย
ฮะ
ต้องเจอมานี่สี่แปดเพชร
สี่แปดเพชรเก็บเพชรไปเถอะ อันดับแรกเราหาฟักฟักทองซึ่งเป็นอาหาร
แป๊บนึง
แต่อย่าเพิ่งแดกนะเดี๋ยวเปลือง
ถ่ายวันแรกอุ้ยอุ้ยไอ้เพื่อนหลบไปดิ หลบไปกว่านี้หน่อย
ก็ลองลงหม้อดิ
เคเคเรียบร้อยไอ้ไอ้ป้ายนี่ออกไปไอ้ไอ้นี่ออกไปดิไอ้ผู้หญิงโง่ โอ้พี่อันก็หลบไปหน่อยดิ
ตกไปทำไมวะ
หลบไปถ่ายไอ้นี่ก่อน เอ็ม วี เรียบร้อย
ไม่ใช่ว่าดับเลยนะ
ไม่ดับแล้ว ไม่ตัดไม้กันวะไม่มีมีไม่มีมือหรือไงวะ
ไม่มีมือแต่มีตีนไม่มีตีน
เฮ้ยจะพูดคำหยาบเล็กหนาวะ
อะไรพูดคำหยาบอะไร
ทุกคนดูครับชอบพูดคำหยาบ
เด็ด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  ก็แค่คำขู่ไม่ฟ้องจริงหรอก
ผมยังไม่ได้พูดเลยว่าฟ้อง
เด็ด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  อุ้ยอะไรอ่ะ งานวัด อะไรวะมีปืน
มาขอกินฟักทองมาให้หมดก่อน อะไรพี่อันอะไร งานวัดอะไรไม่ใช่งานวัด
อ๋อนี่คืออะไร
มาขอหน่อย
อ้าวไอ้ที่ยังไม่เปิดนี่หว่า งาน กิจกรรมที่ทำให้เล่น
มันให้เล่นยังไงมันเล่นไม่ได้
เล่นกันเถอะ หรือว่าผีสิงด้วย
นี่ปืนเอาเก็บปืนไปเยอะๆเลย
แต่ปืนมันทำ damage น้อยหน่อยอะ โอเคล่อหมา
เริ่มมาก็มีปืนแล้วครับ
มาหน้าโง่พวกนี้มาฮะเพื่อเราจะเอามาเออติดกุญแจ แล้วมันดับไปถึงกันหรอ พังเรียบร้อยดับ
คอนเทนต์ roblox ครับ คอนเทนต์ roblox
ฮะ
อันนี้คือคอนเทนต์ roblox
เอาชิบหายกุญแจกูอยู่ข้างในโอ้โห
อะไรพี่อัน
กุญแจอยู่ข้างใน
ทำไม กุญแจอะไรพี่อัน
กุญแจช่วยเด็กอะมันอยู่ข้างใน
ข้างในไหน
ข้างในกรงเลยที่มันเก็บไม่ได้
อ้าวแล้วใครทำไปไว้ข้างในอ่ะ
โอเคได้ได้แล้ว
พี่อันทำเหรอ
เออ
โอ้โหแต่ก็ดีแหละ
เก็บได้แล้ว
ไปหากล่องดีกว่าว่ะ
ไอ้กระโปรง กูมาช่วยมึงแล้ว
เดี๋ยวมันบอกว่าไม่มันไม่เพิ่มวันให้เลย
เฮ้ยมีเทียน
มันเพิ่มวันให้ก็ดีแล้วยังไม่ว่ามันอีก เฮ้ย
มันช่วยแกแล้วนะไอ้เจ้าเด็ก
เฮ้ยทำไมมันเปิดช้าอย่างนี้
สงสัยแบบไม่ได้เล่นนานเลยเลยแบบอาจจะหลงหลงลืมลืม
มันไม่ได้ลืมหรอกมันเปิดแล้วมันหยุดเอ้ยขวานดี ขวานดีมีรูปดาว
เด็กปืนปืนปืน
เดี๋ยวมาขอเก็บฟักทองก่อน
ปืนเด็กปัญญาอ่อนฮะ นี่เด็ก
เร็ววิ่งวิ่ง
เฮ้ยเทียนเทียนเทียนเนี่ย
โอ้แค่วันแรกก็ได้ไอ้นี่แล้วว่าเด็ก
ชื่ออะไรนะ
โลมาต่างหาก
ลงมาทางไหนมั่ง
ดูนี่ไง เอาปืนมาเนี่ย
ไหน
ปืนนี่แรงนะเนี่ย
แรงขนาดไหนวะ ยิงกระต่ายเรียนเลื่อนรถทีละเซนทีละกระติดเดียว
ทีละหนึ่งเหรอ ฮะ ไม่ตอบล่ะ
ไม่รู้เฮ้ยกวางกวางแบบเนี่ยมันมีของแต่งตัวกวางด้วยอ่ะ
อะไรแต่งตัวกวางอะไรอ่ะ
กวางใหม่ เป็นแบบเหมือนแวมไพร์กวางอ่ะมีผ้าคลุมด้วย
เอาผ้าคลุมตอนแรกมาคิดว่าอะไรก็ไม่รู้
กินฟักทอง หลอดอาหารเพิ่ม
วันนี้วันนี้ไม่มีไอ้เจ้าแกะนะ วันนี้ไม่มีเจ้าแพะนะเพราะว่า วันนี้จะมีเจ้านก
ลูกกินสีเหรอ
ไม่ใช่มันคือนกนกป่านกเขา ดึกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหาของตัดดู
ดีเลยพรุ่งนี้ผมไม่ได้ไปโรงเรียน ผมเล่นได้ยาวๆ
เฮ้ยกล่อง
รีบๆใส่กองไฟนะ กองไฟจะดับแล้ว
ของดีเรียบร้อยได้มาแล้วฮะของโคตร
ตัดไม้ทั้งคืนเลย ลอยกระทงเรียบร้อยแล้วครับ
อุ้ยมีฟักทองเต็มเลย ว้าว
ไม่เป็นไรวะ
โคตรฟักทอง
เต็มมะเนี่ย
โคตรเยอะ อะไร
ทุกคนเชื่อไหมว่าเขาเต็มหรือไม่เต็ม
เต็มจะล้นครับ ตอนนี้ล้นแล้ว
โอ้กลัวอีก
ปวดอะไรก็บอก
นะคูณสองได้แค่สาม มันบอกคูณสองทำไมมันได้แค่สามอ่ะ
โอ้ปืนงานวัดไม่ยิงไม่ไม่แรงเลยว่ะยิงเดียวเองปืนสนิมแรงกว่าเลย
ก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องใช้ดิ มันเอาอะไรมาอีก
เอามดไปกัดหมา
น้ำผึ้ง หมาน้ำผึ้งเหรอ
ฟักทองมาแล้ว
เอ้ยหมาสีสีสวยอะ
สีสวย สวยหมา
พูดคำหยาบอีกแล้วทุกคนดูดิ
มันคำหยาบยังไงวะ
คำคำว่าขวยอะ
มันต้องเปลี่ยนเป็นคอควายนี่ขอไข่มันมันเป็นยังไงอ่ะ เป็นคนไม่เข้าใจเลยนี่
โอ้ยทำไมไม่ได้เนี่ย
ฟักทอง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 
ไม่ได้นี่ อ่ะ
ฟักทอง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 
เท้ากระต่าย
อันนี้พักลม
โอ้โหไม่ชอบว่ะ ไอ้กระต่าย มันไม่อยู่นิ่งเลย
อันนี้ฟักทองเต็มเลยฮะ
ตอนนี้ไม่มีอีเวนต์กบหรอ
เราจะเลี้ยงหมา
อุ้ยกระสุน infinity นี่หว่า
แต่หาใช้เหอะแม่งใช้หอกดีกว่า
เนี่ยกระสุน infinity ผมใช้อย่างนี้น่าจะดีกว่า นะทุกคนเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวยิงหมาทีเดียว หิวอ่ะขอกินฟักทอง ปึ๊บ ปึ๊บ ฟักทองเต็มเลย
กินแค่อันเดียวนะอย่ากินเยอะเดี๋ยวมันเปลือง
โหมัน ลดนิดเดียวอ่ะ
แค่หลอดหาเยอะ
โอ้แม่งลดน้อยว่ะ ทำไมมันลดน้อยขนาดเนี้ย ทุกคนช่วยกันสืบมาด้วยนะทำไมลดน้อยขนาดนี้
รถอะไรวะ
อ่ะ ทำไมมันลดน้อยขนาดนี้
รถอะไรวะ
เลือดไงลดเลือดมันลดน้อยมาก ไอ้ปืนเนี้ย แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าไม่มีปืนไหมฮะ
อุ้ย แผนที่ระดับสี่แล้วอ่ะ ตอนนี้เราควรคราฟอะไรก่อนดี
เดี๋ยวระดับห้าผมต้องแคปรูปเอ๊ะ ยังไม่แคปดีกว่า
คราฟฟาร์มดีกว่าคราฟฟาร์มเพื่อแบบจะได้ปลูกอะไรต่าง
ผมจะทำเป็นปกคลิปเพราะว่าเมื่อก่อนผมปล่อย สุ่มจาก YouTube ไงมันดูไม่น่าดูไง แล้วทุกคนแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดสิบคน
เอา
กินก่อน
ตายแล้ว
กินด้วย โอ้แม่งเอาถ่านไปไว้ไหนอะ
ตีนกระต่ายขอตีนกระต่ายหน่อยเร็ว
แม่ง
ไม่ได้ ถอนหาเขาจะหมด
เฮ้ยเอาไปใส่ เออ
ไปไปไป
เดี๋ยวขอตัดต้นไม้ไปใส่ไฟก่อน ตอนนี้ไม่มีการค้าอะไรทั้งนั้น
เว้ย
เนี่ยมันพูดคำหยาบ
พี่พี่พี่
พูดคำหยาบแรงหนาทุกคนดูไหม
มึงอย่ามาพูดกับผมได้ปะรำคาญอ่ะ ก็ทำของคุณไปเถอะ
มาคือพูดคำหยาบแล้วช่องผมจะโดนแบนอะ
ไม่โดนหรอก
ครั้งที่แล้วมันโดนแบน
ขนาดคลิปแรกยังไม่โดนเลยเห็นปะ
แล้วผมก็ไม่อยากให้เขาทำแล้วไง
ไม่ทำแล้วเขาจะทำไม
ก็ไม่ทำแล้ว
ไม่มาอะไร
ทุกคนก็พยายามหยุดเขาห้ามให้เขาทำ
ไม่หยุดเว้ยกูชอบ
เดี๋ยวคุณดู ฆ่าแม่งเลย
เสียงแมวเหรอวะ แมวสีฟ้าอ้วน อ้วน
อะไร
มีแมวสีฟ้านอนอยู่ข้างอ้วน
ไหนวะแมวสีฟ้า
หันดูดิ
เห็นแล้ว มันไม่ใช่แมว
แล้วมันคือตัวอะไร
ตุ๊กตา ตุ๊กตา
เออตุ๊กตามันแล้วมันคืออะไร
มันก็เป็นตุ๊กตาโดเรมอน
เออตุ๊กตาก็ตุ๊กตาอะไรล่ะ
ก็บอกไปแล้วไง
ว่า
ไม่ฟังเหรอวะ ตุ๊กตาโดเรมอน
พูดเบาอ่ะใครมันจะได้ยินวะ
ไปดูในคลิปเอาก็ได้ ไหนพวกคำหยาบอีกแล้ว ทุกคนดู
เฮ้ยคุณอย่ามายุ่งกับชีวิตผมดิ
ไทยอีกรอบหนึ่งนะ
เอาแล้ว
เทศกาลฮาโลวีนหมดตั้งนานแล้วยังมา ยังไม่หยุด ไปช่วยเด็กไปพี่อานไปช่วยเด็กไป
เออ
ตัวช่วย ผมจะฆ่าหมาบนโลกนี้หมด
แอะ แอะ โอ้ย
หมาติดบั๊กผม ผมแบบ
มอยมอยมอย
เฮ้ย
มอยยาวรุงรัง
ผมข้าม
มอยมอย
อุ้ยอยากได้อยากได้หมามั้งอะ
มอยยาวรุงรัง
ไม่ใช่ว่าได้หมาแล้วมันฆ่านะ เฮ้ย อยากได้หมาว่ะ
วันนี้น้องชอดละมัน
ในชีวิตจริงผมเลี้ยงหมาทั้งสี่ตัว
ไอ้พอบอกบางตี เดี๋ยวบางนั้นมีของดีของอินทรีย์กินได้ให้ จอด บุเราจะทำอะไร
เนี่ยดูนะทุกคน ลองเงี้ยเดี๋ยวก็ติดลิขสิทธิ์
ไม่ติด คนเขาใช้เพ กันเยอะไม่เห็นติดเลย โอ้ยพูดแบบพูดพูด
จะเปิดกล่องรอบหนึ่ง ผมอยากได้
จอดจอดจอด
ผ้าพันแผลก็ได้วะ
จอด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 
ผมเอาไว้อบผมไม่ ผมไม่ฟุกใครทั้งนั้นอ่ะผมจะ
จอดจอดจอด
อ่าผมจะฮิว
เฮ้ย ผมได้ไอ้นี่มาสองอันแล้วอะไรวะผ้าพันแผล
อะไร แอ๊กเหรอ
จอด
แอ๊กเหรอ
จอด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 
แอ๊กเหรอ ไม่เป็นไร
วันนี้น้องทอดละไม้ช่วยบอกอะไรช่วยบอกวังตี เดี๋ยวบางนั้นมีของดีของอินทรีย์ได้ให้จอด พวกเราต้องทำอะไรกินแค่ไหนก็กินอย่างสู้
ร้องเล็กหนาวะ
พวกเราต้อง
คือคนเขาต้องตั้งใจเล่นไง เขาต้องตั้งใจเล่นเนี่ย เขามาร้องเพลงงั้นมันจะมีสมาธิได้ไง
โอ้ผมเล่นเก่งอยู่แล้ว คุณไม่มาอะไรผมบอกมันเป็นอย่างนี้ประจำครับก็เกมมันง่ายเกินไงผมก็หาอะไรทำ
มันง่ายไง เอ้ย มีกล่องตรงนี้ว่ะ ใครแม่งทิ้งขวานดีวะ พลาดขวานของดีไปแล้ว ของดีมี เยอะบนโลก ได้ผ้าพันแผลมาสองอันเหมือนกัน
จอดจอดจอด จอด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  จอดจอดจอด
แม่งไม่หยุดร้องวะ
โอ้โหจอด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  วันนี้น้องยอดละมา บอกก็ได้ช่วยบอกบางทีเดี๋ยวบางนั้นมีหำดีของที่ ให้จอด ไปเราไปไอ้นี่กันดีกว่า
กลางคืนกำลังจะมา วันนี้เพิ่งวันที่ห้าเอง คลิปไปสิบสามนาทีแล้ว
เราต้องคิดไหมกว่าจะเข้ากว่าจะอะไรได้
อะไรผมกว่าจะเข้าผม ผมตอบคลิปคลิปผมจบไปก่อน เออใช่ทุกคนผมจบคลิปไปก่อน เออ โอ้โหเหล็กเยอะนักใช่ไหมอยู่ใช้ให้หมดเลย
นี่ใช้ทำไมอ่ะ
นี่
เปลือง เก็บไว้ดิเออเก็บไว้ทำอะไรไม่ประโยชน์ดิ
ไอ้กับดักเนี่ยมีประโยชน์
เก็บไว้สิ้นเปลือง ดัก ไม่เอา มาทำไมวะ
เรียบร้อยเรามาซื้อมาสี่อัน
โอ้ยเปลืองชิบหาย ทำไมวะ ไม่โคตรเปลืองเลย เหล็กกว่าจะหามาได้
มีประโยชน์นะเนี่ย
เออรู้
ขอสร้างอีกได้ปะ
แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันมีประโยชน์กว่านี้ที่จะเอาไปทำอย่างนั้นอ่ะ
ขออีกได้ปะ
เหล็กก็หายาก
เอาไม้ไปแทน
เอามาทำไม
ตอนนี้บ้านผมไม่อัปเกรด
เด็กหาก็ยากโอ้ ย
ฐานทัพกาก
หาไม้มาดิ
หามาแล้วลงมา
แม่งตายแล้วงูชิบหายเอาเอาตายกันให้หมดเอา วาย กูจะหามาได้ แม่งต้องใช้อีกแล้วแม่งตายหาสองคนเลย
อะไร
เวรเอ้ย
ยังครบไม่มีเอ้ยอย่ามาไปชุบดีกว่า
ของเองนะ
อยู่ไหนวะแม่งไกลชิบเป๋ง
ไม่เป็นไรเพื่อน มึงจะไปยืนเออให้ไอ้ไอ้นี่กัดทำไมวะเฮ้ยมึงโง่ปะเนี่ยเออว่าไม่ต้องไปช่วยหรอก
ดี ช่วยมันก่อน
แม่ง
อุ้ยไอ้เพื่อนโง่
มา มาสองร้อยวันเนี่ยว่าแม่งตายอย่างโง่
โอ้สามร้อยวันมันก็ต้องมีพลาดกันหน่อยดิ
มาตั้งแต่ต้นเลยเหรอวะ
นี่มันต้นๆเหรอวะมันมันวันที่หกเนี่ย
มันเริ่มมันก็ต้นต้นอยู่อะสำหรับคนที่แบบวันเยอะอะ โอ้ยฟักทองที่กูหามามันหายไปไหนหมดวะ บอกว่าอย่ากินอย่ากินชุบมัน
ใครอะบอกใคร
บอกพวกมึงทุกคนอะ
ผมไม่เกี่ยว
มึงเกี่ยวได้ไง
ผมจะเกี่ยวได้ไง
แล้วมึงเกี่ยวได้ไง แล้วอะไรเนี่ยใครแม่งมาปล่อยหมาแถวนี้เนี่ย โอ้ย
คนเยอะครับ
กูของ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 กูกูจะเอาไป
อุ้ยเจ็บอีกแล้ว
ของดีวะ อันนี้อันนี้เพื่อนเอาไปอะไว้ชุบตัวเองหน่อยนะเพื่อนเก็บชุบจากคนอื่น
เดี๋ยวผมพาภาระมาให้เพื่อนก่อน โอ้โห
เดี๋ยวขอหาเท้ากระต่ายก่อนนะ
ผมต้องป่วนสักหน่อยแหละ
ฮะ
ไม่มีอะไร
มีได้ยิน พูดหวาน
อ้าวแล้วจะถามทำไมฮะ
ห้าข้อ
เฮ้ยผมได้ขวานไม่ดีเลย มั้งขวานมันชื่อบอกชื่ออยู่ว่าขวานดี
ฝันดีครับเพื่อน แล้วก็ปูนปูนปูน
กระสอบก็ยังห้าเหมือนเดิม
การกำจัดหมาป่าอัลฟามันจะง่ายอะไรขนาดนี้
ไม่ง่ายนะทุกคน อย่าไปฟังที่เขาพูดครับมันไม่ง่าย
ง่ายที่ไหน มันคุณคุณกากเองอะแล้วบอกว่ามันยาก
เอ้ยฟักทองหายไปไหนวะ เดี๋ยวกินเนื้อก่อน กินเยอะๆเลย
ข้าวเหล็กกี่อันแล้ว
เดี๋ยวขอกินเยอะๆเลย กินจนกว่าจะเต็มอะ หมดพอดีละมั้งเหลือชิ้นเดียว
ได้เหล็กโคตรเยอะเลยฮะ อันนี้ได้เหล็กมาสิบกว่าอัน
ผมตัดในนี่ไม่ได้ตัดใยแมงมุมตัดไม้
อุ้ยเหี้ยของทอง
อุ้ยขอ เฮ้ย ไม่เป็นไร
เปิดก่อนเลย ขอให้ได้ขวานนั่นนะขวานแดง
ไม่เห็นมีเลยกล่องทองอ่ะในแผนที่อ่ะ
ฮะ
อ๋อ อยู่นู่นไง
ในห้องน้ำอ่ะ
ไกลไหมไกลไหม
ก็ดูเอาเองแล้วกัน เดี๋ยวกลับอยู่เนี่ย
ผ่านแผนที่ไปด้วย
เอาแล้ว
โอ้ยังไม่ได้ไปเปิดกล่องทองเลยแม่งบุกมาทำไมวะ
ค่อยเดี๋ยวค่อยทีหลังเดี๋ยวค่อยทีหลัง
ไอ้โจรบ้า ผมขอไม่อยู่ฐานทัพได้ไหม
แล้วคุณไปไหนอีก
จะไปที่อื่น
เดี๋ยวก็โดนกวางไล่ฟันตูด
ผมไม่มีไฟฉายอะ เดี๋ยวต้องรีบแก้นี่ก่อน
เนี่ยเด็กกำลังเยอะเลยเนี่ย
ผมไม่เอาเก้าอี้มาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวขอค้าไปที่กับดักเพิ่มก่อน เอาให้หมดไปเลย
สวัสดีไอ้พวกโง่
ไปเจอของผมมา
ปืนงานวัดยิงมันคิดอะไรอยู่อะ ไอ้เพื่อนเล่นมันขาดหน่อยเพื่อน โอ้ยเวรเลย ในขณะที่กำลังบุก กำลังกำลังโดนบุกเข้าไม้ใส่ไปเรื่อยๆเฮ้ยคนเหลือครบห้าคนอยู่เลย
ยิงอยู่
เฮ้ยทำหม้อต้มด้วยทำหม้อต้มด้วย เอาตายแล้ว เตรียมดีเพื่อนโอ้ย
อุ้ยยิงไม่เข้าวะ ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ย ไอเวรเลย แล้วคนอื่นก็หายไปกันหมดเนี่ยไม่อยู่ฐานอะไรกันเลย
อู้แม่งยิงไม่เข้าวะ
บอกแล้วปืนกาก
ปืนงานวัด เอ้ยแต่กระสุน infinity อะเนี่ย
มีที่แต่ก็ตายยากอยู่ดีอ่ะเอา แนะนำให้ฟัน
ไม่มีหอกจะให้ฟันเพื่อ
ไปหาดิ
ผม ผมหาด้วยปืนนี้ ผมไปเดินป่าด้วย
หาเจอสิ ผมแม่งยิงกว่าสิบกว่านัดแม่งกว่าจะตายไอ้ปืนฉุบน้ำปลาก็โหไม่สิบกว่านัดอะ
ก็ ก็ก็
ไปยี่สิบอะ
ก็มันเป็นปืนจุ่มน้ำปลา มันเค็ม
ไอ้เสียงเข้ามาว่ะ
ไม่มีใครไปช่วยเด็กเลยบอกให้ไปช่วยเด็ก ตั้งแต่วันแรกๆ
ไปมึงดิโอ้ ไม่
โอ้ยไป
สั่งสั่งแต่คนอื่นนั่นตัวเองไม่ไปทำ
ก็ผมไม่ได้มีปืนเหมือนคุณนี่
คุณก็ไปหาปืนดิ
แล้วแล้วผมแล้วกว่าจะเจอปืนนั้นจะนานขนาดไหนอะ
ผมก็ไม่รู้คุณก็หาไปเรื่อยๆ
โอ้ฝนตกอีก จะไปหาอะไรปุ๊บอ่ะ
ฝนตก
สมมุตินะจะได้กล่องทองแล้วฝนตกจะได้กล่องทองแล้วหิวจะได้กล่องทองแล้ว โดนหมาไล่เนี่ย คือมันชอบเป็นอย่างเงี้ย กล่องซูเปอร์ไซย่าทอ
โอเคโชคดีว่าเรามีฟักทองนะ
อุ้ยได้ปืนคราวนี้แหละ ดีกว่าปืนงานวัด
อ้าวไอ้เหี้ย กูยังไม่ได้เลือกอะไรเลยโอ้แม่งหมดไปแล้ว
อ่ะ
อะไรอ่ะกูยังไม่ได้เลือกอะไรเลย
เอาแล้วมันก็จะหายไปเลยเหรอ
เออหายไปเลย แม่งเสียหนังฟรี ไอ้เหี้ย แม่ง เกมไอ้พ่อค้ากวาง
ไอ้งู เอาจริงนะถ้ามันเกิดขึ้นกับผมนะไอ้พ่อค้าว่าเอ้ย เฮ้ย มันยังไม่เห็นไปเลย มีปืนนะ
หาตกปลาดีกว่า
ไปตกไป ไป
อุ้ยคุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
วันที่เก้าจากเก้าสิบเก้า ยี่สิบสองนาที
ไปเก็บเบ็ด แล้วก็ฝึกสัตว์ ยังหาที่ฝึกสัตว์ไม่เจอเลย
มิลิก รีมิก เอฟ เค
ปัง อุ้ยแม่งตายเป็นหมู
บุกไม่ได้ก็ยังจะบุก
เฮ้ย ไอโจรมันใส่หมวก roblox ด้วยอ่ะ
จริงเหรอขอไปดูหน่อย
เป็นหมวกแดงๆอ่ะ
เดี๋ยวผมจะไปร่วมสถานการณ์ด้วย
อย่ามาร่วมเหอะที่ถ้าจะดี
นี่ผมมีปืนด้วยเนี่ย
ปืนกากาเก็บไว้เถอะ เก็บไว้เล่นกับแมวเหอะ
โอ้พูดซะขนาดนี้
ก็ไม่จริงอ่ะ ก็มันคือปืนจุกน้ำปลา
ไม่ใช่ปืนจุกน้ำปลาเป็นปืนอีกปืนหนึ่ง
ปืนอะไรวะ
ปืนเนี้ย
เออปืน ที่มองเห็นทั้งหมดเลยเอ้า ลืมดูเรื่องตัวเองว้าย ช่วยกูด้วย
มานี่มา ขอไปกินข้าวก่อนนะ
กูกินข้าวอีก
บ๊ายบาย ผมพาโจรกับกองทัพเอง
ดูดิกูมีหนังหมาป่าอัลฟา แล้วกูอุตส่าห์หามาได้ แล้วก็ ที่ชุบอีกสี่อัน
นี่ผมมีสองอัน
แต่กูตาย
ไม่หิวล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปช่วย
ลืมดูเลือดตัวเองเลย
เอ้ยถ้าผมไปโจรมันก็บุกขึ้นมาอีก
กูมาอีกโอ้
คุณใช้ roblox ได้ปะ
กูไม่มีโลบัก
ไม่มีทำอาหารกันเลยพวกนี้
มือด้วย
แป๊บนึงสิครับ
โอ้ย
เดี๋ยวผมไปช่วยแป๊บนึง
เออถึงเช้าก่อนถึงค่อยมา
ดีแล้ว
แต่แยกคนอื่นมานะแต่มันขโมยหนังหมาป่าเอาไป
ไม่คิดว่าผมจะขโมยเหรอ
ถือว่าสามารถทวงคืนได้
ทวงคืนไง
ด้วยการขี้
มันจะเช้าแล้วเนี่ยรอแป๊บนึง
ช้าเลยช้าเลย
เฮ้ยถ้าผมบุกเข้าไปผมก็ มันโจรมันก็จะมาเยอะอะดิ แล้วผมจะไปช่วยยังไงอะ
มา
แต่ถ้าผมแพ้คุณต้องชุบผมด้วยนะ เดี๋ยวผมไปช่วยเอง
เฮ้ยไฟฉายเฮ้ยเพื่อนมาแต่มึงอย่าเก็บของกูไปนะ โอ้ยโง่
มานี่ชุบสองนี่เนี่ย
ตายคนแล้ว
โลมามีสองบ้านแผล มาเลยมาจะไปบุกมาไม่ตายแน่นอนโลมามีปืนโหด
เออ แล้วก็ แล้วก็ใช้ปืนเข้าไป
ไปไปไปเพื่อน
แล้วก็โดนชนเผาไล่
ทีม อุ้ย
ช่วยกูดิ
ทีมสนับสนุนมาแล้วทีมเวิร์ก ทีมสนโอ้ยทีมสนับสนุนผมหนีก่อน
มันจะชุบกูก่อนเนาะ
ก็ผมไม่มีเกาะ
คุณก็มาชุบจนแบบทำให้คุณตายแล้วคุณตายผมก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ใช้ปืนยิงแล้วก็ผมผมก็ช่วยคุณไงเออคุณคุณคุณก็มาชุบผมเร็วๆวิ่งเข้ามาเลยชุบเลย เรื่อง
ผมจะชุบยังไงอะมันต้องรอโหลดอะ
เออก็กดค่อยๆโหลดไงพอพอคุณพอคุณโหลดเสร็จแล้วก็ผมตื่นขึ้นมาแล้วคุณแล้วคุณตายพอคุณตายผมก็เก็บ
ผมหิวอีกแล้ว
เก็บเออผ้าชุบ
อยู่ไหนวะ เฮ้ยชุบดิชุบดิชุบผมผมไม่ทันอะผมตายก่อน
เหี้ยเอ้ย
อุ้ย ผมสามารถชุบตัวเองได้ปะ
โอ้ ไม่ได้ ว่าวันนี้จะไปไม่รอดว่ะ
แม่เอ้ย บอกแล้วไม่ต้องบุกเข้ามา
จริงๆอะมันควรได้นะแต่กดกดกดยัง
กดแล้วแต่มันมันจะมันจะเสร็จแล้วแต่มันโดนฆ่าก่อน หนูยี่สิบหกนาทีแล้วไปยัง
นี่ไงเดี๋ยวบอกเพื่อนให้มาช่วย
ผม เนี่ยพาผมตาย
มันไม่เป็นเหมือนในหัวว่ะ มันไม่เป็นเหมือน
เออก็บอกแล้วเวลาโหลดมันไม่ทัน แล้วปืนเรามามันก็แบบพอยิงปุ๊บมันก็กลับมันก็ต้อง reload เป็นหนึ่งใหม่ปืนอะไรวะ โอ้โหปืนกากปืน work
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกดออกเลยจบไม่ต้องเล่นแม่งแล้ว
บ๊ายบาย